เป็นไงคณะสัตยาญาติโยม จะฟังโอวาทต่อหรือว่าจะกลับเลย อ๋อจะฟังโอวาทก่อนเลย ถ้าฟังแล้วไม่จูใจนะ นี่หลวงพ่อจะแจก เอ็ม พี สาม ให้อีกนะ แล้วก็มีหนังสือ หนังสือออกมาอีกมาใหม่นะหนังสือออกมาใหม่ มีอยู่เนี่ยนะสองสามเล่ม แต่หลวงพ่อคงจะไม่แจกให้ทุกเล่มเอาให้คนละเล่มก่อนนะ เเพราะหนังสือนี่ออกมา อันนี้วันวันวันเข้าพรรษาตัวนี้ ติปฏิปทาของครูบาอาจารย์ แต่เล่มนี้ออกมาเมื่อวันที่สิบสองสิงหา เป็นธรรมเทศนาของหลวงตาเล่มนี้ ทำค้ำแผ่นดินไม่สูญไม่สูญสิ้นความเป็นไทย คือรวบรวมธรรมเทศนาของหลวงตาไปเทศ ในที่ต่างๆในช่วงหลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวง ธรรมเทศนาของท่านมีสาระประโยชน์มากเราก็พยายามรวบรวม จุดนั้นบ้างจุดนี้มาให้รวมให้เป็นเป็นรูปเล่มขึ้นมา ก็เอาไปแจกในงาน วันที่สิบสองสิงหาที่วัดป่าบ้านตาดนะก็ยังเหลืออยู่วันนั้นวันนี้หลวงพ่อก็คงจะได้แจกทั้งสองอย่าง ให้กับคณะศรัทธาญาติโยม เพื่อได้เรียนเพื่อได้ศึกษานะ วันนี้เป็นวันที่หก กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เห็นคณะศรัทธาญาติโยม กลุ่มเหมือนญาติ คำว่าเหมือนญาติคำนี้ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า ยาตกานันจะสังคโห หรือว่า วิสาสะปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง วิสาสะปรมายาติความคุ้นคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง คำว่าพวกคุ้นเคยคล้ายๆกับว่าไว้เนื้อเชื่อใจกัน การมาอยู่ด้วยกันการคบค้าสมาคมกัน พึ่งพาอาศัยกัน การเป็นอยู่ด้วยกัน ถ้าหากว่าพวกเราถึงจะ เป็นพี่พี่น้องน้อง ออกมาในท้องเดียวกัน แต่พอออกมาแล้วเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อกันมีแต่จะหักจะล้างกัน มีแต่ จะฆ่าฟันลันแทงกันมีแต่เอารัดเอาเปรียบกันในพี่น้อง ถึงจะเป็นพี่น้อง อยู่ท้องเดียวกันก็ห่างกันเพราะเหตุไร เพราะการเป็นอยู่ของพวกเราทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอันนี้ถึงจะอยู่ใกล้กันก็ห่างกันเหมือนกับอยู่คนละโลก พอเห็นหน้ากันก็เป็นอริศัตรูกันอันนี้แปลว่า ไม่ใช่อยู่ผู้อยู่ ใกล้กันแต่ถ้าว่าผู้อยู่ไกลกัน ถึงจะอยู่ ขั้วโลกไหนก็เถอะ แต่เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลในธรรม ประกอบคุณงามความดีถึงจะอยู่ห่างไกลกัน เหมือนกับอยู่ใกล้กันเพราะมีแนวความคิดเห็นอันเดียวกัน ถ้าว่าพวกเราท่านทั้งหลายที่มาด้วยกันอย่างนี้นะอย่างวันนี้นะพวกเรา เห็นพ้องต้องกันเออพวกเราไปกราบครูบาอาจารย์ในช่วงช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลสำหรับพวกเรา พวกเราทำมาค้าขายมาก็นานแล้ว เอาเถอะพวกเราก็ควรจะเสียสละประกอบคุณงามความดี อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องในเมื่อพวกเรา บอกกล่าวกันแล้วก็รวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มเหมือนญาติบอกกัน ให้เข้าใจกันเราไม่ได้มุ่ง ผล หวังผลประโยชน์อะไรมีแต่อยากจะให้พวกเรา เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อกลุ่มของพวกเราเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายจึงได้จับกลุ่มกัน วันนี้ฟังฟังดูแล้วตั้งสี่ร้อยห้าสิบกว่า กว่าคน ไม่ใช่กลุ่มน้อยๆวันนั้นถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวเป็นกลุ่มนักธุรกิจเป็นกลุ่มพ่อค้า ชาวตลาดของเมืองอุดรหลวงพ่อเห็นแล้วก็ภาคภูมิใจ คือพวกเราท่านทั้งหลายไม่ได้หมกมุ่นในการทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างเดียว พวกเรายังเสาะแสวงหาคุณงามความดีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจด้วย หลวงพ่อเองเคยย้ำอยู่เสมอว่า พวกเราท่านทั้งหลาย ถึงจะเป็นผู้เฉลียวฉลาด ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้หาเงินคำทรัพย์สมบัติ มาเลี้ยงชีพมาเลี้ยงชีวิตเป็นผู้ร่ำรวยเป็นผู้ประสบสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทางโลกแต่เราเป็นผู้สแสวงหา ทรัพย์สมบัติทางโลกถึงจะได้ ร้อยล้านพันล้านก็เถอะนะ แปลว่าประสบสำเร็จทางโลกเท่านั้นยังไม่ประสบสำเร็จทางธรรม เพราะเหตุไรหลวงพ่อจึงพูดอย่างนั้นเพราะพวกเราท่านทั้งหลายคิดดูให้ดีสิว่า พวกเราหาเงินมาตั้งร้อยร้อยล้านพันล้านนั่นแหละ เออมาเสาะแสวงหาทรัพย์มาได้แล้วก็เพื่ออะไร เงินจำนวนนั้นเพื่ออะไร เพื่อปัจจัยสี่เพื่ออยู่ดีกินดี เพื่อหาอาหารมาเลี้ยงชีพอาหารอย่างดี เสื้อผ้านุ่งห่มอย่างดี ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บอย่างดี ที่พักพาอาศัย บ้านเรือนอยู่อย่างดี รถลาม้าวิ่งอย่างดี ถึงจะอย่างดีทั้งหมดในปัจจัยสี่เหล่านั้นดูแลร่างกายของพวกเรา อีกสักวันหนึ่งต่อไปภายภาคหน้าห้าหกสิบปีให้ต่อไปภายภาคหน้า ถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะเงินร้อยล้าน ร้อยล้านพันล้านเหล่านั้น อยู่ดีกินดีขนาดไหนก็เถอะ อีกสักวัน ต่อไปภายภาคหน้า พวกเราจะเห็นผมสีขาวขึ้นมาในศีรษะของเรา จากนั้นก็จะเห็นฟันหลุด จากนั้นก็เห็นตาฝ้าฟาง จากนั้นก็เห็นหูตึงจากนั้นก็จะเห็นหนังเหี่ยวจากนั้นก็เห็นหลังค่อม จากนั้นเราก็ไปนอนอยู่ที่เตียงในบ้านที่หรูหรูหลาหลาของเรานั่นแหละ ต่อไปก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ ผลในสุดก็ ตายในบ้านหลังนั้น ถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะเลี้ยงร่างกายมันถึงจุดจบของมันเพียงเท่านั้น ให้พวกเราคิดดูให้ดีแต่นี่หลวงพ่อไม่ได้เย้ยหยัน ไม่ได้เย้ยหยันแต่พวกเราจะคิดว่าการเสาะแสวงหาทรัพย์มากมายร่ำรวยขึ้นมาแล้วจะมีความสุขนะมันสุขสุขถึงจุดจบอยู่เพียงแค่นั้น แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทำไมพระพุทธเจ้าจึงหนีออกจากเวียงวัง พระพุทธเจ้าไม่รู้จักความสุขเหรอพระพุทธเจ้าที่ท่าน อยู่ในเมืองในเวียงในวัง เออมีครบทุกอย่าง ถ้าจะว่ายิ่งกว่าพวกเราก็ไม่น่าจะผิดเหนือกว่าในการเป็นอยู่ของพระองค์ แต่พระองค์ทำไมจึงหนีออกจากเวียงวัง หนีออกจากกลางคืนอีกต่างหาก ไม่ได้หนีแบบเหยาะๆแยะๆไม่ได้หนีแบบลูบหน้าปะจมูกหนีจริงๆฮะ เห็นโทษจริงๆหนีออกจากกลางคืนไปอยู่ในป่า แม่น้ำอโนมานาทีไปบำเพ็ญอยู่ที่นั่นถึงหกปี ลองผิดลองลองผิดลองถูกพอไปอยู่แล้วพระองค์ทำอะไร เอาอะไรไปบ้างในจุดนั้นพระองค์ไม่ได้เอาอะไรไปเลยมีแต่เอาผ้า เอ่อที่จะไปบวชเท่านั้นเองไม่ได้เอาเงินเอาคำทรัพย์สมบัติไม่ได้เอาแหวนเพชรไม่ได้เอาอะไรไปด้วย ไปแบบโดดเดี่ยวเดียวดายจากนั้นพระองค์ก็ไปบำเพ็ญอยู่ในป่า ถึงหกปีไปทดลองเรื่องจิตศาสตร์แนวความคิดของพระองค์ พระองค์จะแก้ไขจะมีวิธีการยังไงจึงจะไม่ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยพระองค์ไปเรียนทดลองไปเรียนจิตศาสตร์แล้วนะทีนี้ เพราะว่าทาง ร่างกายของพระองค์นี่ร่ำรวยเพียงพอแล้วจากนั้นพระองค์ก็ออกไปอยู่ในป่าไปบำเพ็ญถึงหกปี วันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพ็ญนั้นน่ะ วันนั้นเป็นวันสูตรสำเร็จของพระพุทธเจ้าที่ท่านนั่งขัดสมาธิ ท่านนั่งเหมือนพระประธาน ที่นั่งอยู่ต่อหน้าของพวกเรานี่แหละ พระพุทธองค์นั่งอย่างนี้แหละในวันเดือนหกเพ็ญนั้น ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกจากนั้นพระทัยใจของพระองค์รวมสงบ นิ่งลงเป็นหนึ่งพอนิ่งลงเป็นหนึ่งแล้วพระองค์รู้ได้ด้วยพระองค์เองว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้นะ หลักของพระพุทธศาสนาให้พวกเราท่านทั้งหลายอย่าไปคิดว่าตายแล้วสูญตายแล้วเกิดอีก พระพุทธเจ้าท่านไปนั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบท่านรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ร่างกายเนี่ยคืออันหนึ่งจิตใจนั่นคืออันหนึ่งร่างกายเหมือนกับรถหลวงพ่อบอกเปรียบเทียบให้ ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมฟังร่างกายเหมือนกับรถ แต่จิตใจนามธรรมเหมือนกับคนขับรถโซเฟอร์รถอยู่ในร่างกายของเรา ร่างกายของเรามีสองในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านว่ารูปธรรม รูปธรรมคือร่างกายนามธรรมคือจิตใจ แต่ในหลักพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านให้ความสำคัญเรื่องนามธรรมมากกว่ารูปธรรม ท่านจึงยกเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นพุทธภาษิตว่ามโนปุพังคัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจสรุปแล้วก็คือรถคันนี้ โซเฟอร์เป็นใหญ่โซเฟอร์เป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วแล้วแล้วด้วยด้วยโซเฟอร์ถ้าโซเฟอร์ขึ้นไปขับแล้ว โซเฟอร์จะเอาไปชนกำแพงรถคันนี้ก็ เออหัวหยุบหัวบู้ไปได้ เอาลงตกเหวก็ได้เอาไปที่ไหนก็ได้เพราะว่า โซเฟอร์เป็นผู้ขับรถนี้ก็เหมือนกัน ท่านจึงว่าให้ความว่าสำคัญว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าถ้าใจโมโหขึ้นมา เออไม่พอใจขึ้นมาเอาเชือกมาแขวนคอตัวเอง รถคันนี้ก็มันก็อยู่มันก็ถูกแขวนคอเหมือนกันเพราะอะไรเพราะ นามธรรมคือใจดวงนั้น เออเป็นใหญ่สั่งให้มันทำยังไงก็ได้กายอันนี้เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาท่านจึงให้ พวกเราท่านทั้งหลายอบรมทางด้านจิตใจใจนั่นแหละเป็นตัวการใจนั่นแหละเป็นผู้บุกบุกเป็นตัวสำคัญในร่างกายของพวกเรา เพราะนั้นสมควรยิ่งที่ใจของเราจะได้รับการอบรมได้รับการอบรมทางใจนั่นคืออะไร เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านว่าเนี่ยนะรับการอบรมทางใจคือนั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิเสร็จแล้วจิตใจของเรารวมสงบ พอจิตใจของเรารวมสงบลงเป็นหนึ่งเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่า กายกับใจใจกับกายนั้น เราจะปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะถูกต้องจึงจะเป็นธรรมจึงจะเหมาะสมในการเป็นอยู่ของพวกเรานี่แหละเมื่อจิตใจของเรารวมสงบลงลงแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองเพราะนั้นท่านจึงให้ฝึก ให้ ทำสมาธิ ท่านก็บอกว่า ในเมื่อเรา นั่งสมาธิจิตใจผ่านความสงบแล้ว เราจะมองได้การประพฤติของเราการวางตัวของเราเราจะทำยังไงจึงจะถูกต้อง จึงจะเหมาะสมที่สุดในการเป็นอยู่ของตัวเองนะ นั้นเพราะนั้นท่านจึงว่าการเป็นอยู่ของเรา อันดับแรกก็ควรจะมีการเสียสละ เพราะร่างกายเนี่ยอาศัยซึ่งกันและกัน พวกเราจึงว่าเป็นญาติธรรมหรือเหมือนญาติ พวกเราเนี่ยเหมือนญาติต้องอาศัยซึ่งกันและกันเมื่อ การอยู่ด้วยกันเหมือนญาติเราก็ต้องสงเคราะห์กันทีนี้ในการสงเคราะห์คือมีทานะทีนี้ มีทาน การอยู่ด้วยกันต้องมีการเสียสละพ่อแม่ พวกพวกเราก็เสียสละให้กับพวกเราตั้งแต่เราเกิดมาแต่ใหม่ๆเราก็ไม่รู้เดียงสาภาวะแบบอกแต่เราพ่อแม่ก็ต้องให้น้ำให้นม ให้ที่พักพาอาศัยดูแลเราจนถึงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ อันนี้ก็คือได้รับการสงเคราะห์อนุเคราะห์จากพ่อจากแม่ จากนั้นเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเราก็เลี้ยงลูกของเราเราก็รู้เลยรู้ได้ว่า นี่แหละพ่อแม่เลี้ยงดูเรามานั้นยากขนาดไหนลำบากขนาดไหน นี่แหละอันนี้ก็คือ การเสียสละในการเป็นอยู่พวกเราต้องมีการเสียสละในว่าทานะคือการเสียสละ จากนั้นก็ให้อามิสทาน อามิสทานคำนี้ก็คือการสงเคราะห์อนุเคราะห์ สามีภรรยาลูกหลานวงศาคณาญาติตลอดตลอดถึงทำบุญทำทานในพระพุทธศาสนา อันนี้เรียกว่าอามิสทาน การเป็นอยู่ต้องมีการมีน้ำใจต่อกันมีการเสียสละต่อกันถ้าคนขี้ตนีทีเหนียว ไม่มียมีการไม่ยอมเสียสละให้กับใครคนนั้นจะไม่มีพี่มีน้องจะไม่มีวงศาคณาญาติจะไม่มีใครต้อนรับขับสู้จะไม่ไม่ไม่มีใครนับเนื่องว่าเป็น ญาติโกโหติกาเพราะอะไรเพราะเราพึ่งพาอาศัยไม่ได้เป็นคนขี้เป็นคนเห็นเห็นแก่ตัวเป็นคนขี้ตนีทีเหนียวอันนี้อันนี้แหละคือคนไม่มีไม่มีการเสียสละจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคณะทาญาติโยมลูกหลาน อันนี้เรียกว่าอามิสทาน อภัยทานคือคนพวกเราอยู่ด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยาหรือวงศาคณาญาติถ้ามีความผิดอะไรขึ้นมาเราจะไปถือโทษโกรธเคืองทีเดียวเราต้องดู เจตนาเป็นหลักถ้าว่าเขาไม่เจตนาหรือเขาเจตนาก็เถอะเขาลุ่มหลงมัวเมาเขาโมโหโกธา เราก็ยินดีอโหสิให้ซึ่งกันและกันอย่างที่หลวงพ่อว่ายินดีอโหสิกรรมให้กับพวกเราท่านทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็พร้อมที่จะยินดีอโหสิการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรก็มันก็เท่านั้นมันจะเกิดประโยชน์อะไร เพราะนั้นอันเรียกว่าอภัยทาน วิทยาทาน ก็เมื่อเขาด้อยกว่าเราเราจะสงเคราะห์เขาได้ยังไงหาวิชาอาชีพให้กับเขาสงเคราะห์เขา เออให้วิชาความรู้กับเขาเออเขาเมื่อได้วิชาความรู้จากเราแล้ว เขาก็เลี้ยงชีวิตของเขาได้อันนี้เราวิทยาทาน เออแล้วก็ธรรมทานก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังมาฟังจากหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ฟังว่าอันนั้น ดีนะอันนั้นชั่วนั้นอันนั้นบาปบุญคุณโทษตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกนะลึงถึงจะพวกเราจะเลี้ยงร่างกายก็เลี้ยงไปเถอะนะเออผมอีกสักวันหนึ่งถึงจุดจบของร่างกายสิ่งเหล่านี้หลวงพ่อให้ธรรมทานให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปกลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลว่าจริงไหม ที่หลวงพ่อเราได้พูดให้พวกเราฟังนี่นะ จากนั้นพวกเราก็นำไปคิดเออใช่จริงแต่พวกเราอย่าไป ให้ความสำคัญแต่ร่างกายอย่างเดียวเราควรจะให้ความสำคัญทางด้านจิตใจด้วยอย่างที่พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่ามโนปุพัง ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าจากนั้นเราจะให้ความสำคัญยังไง เราจะอบรมทางด้านจิตใจอย่างไรจึงจะเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี จากนั้นเราก็ศึกษาอะไรท่านศึกษาในหลักธรรมคำสอนพระพุทธองค์ก็สอนว่าให้นั่งสมาธินะ ทำจิตใจให้สงบเมื่อจิตใจ เข้าสู่ความสงบแล้วพวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ เออนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เออ พรหมโลกนิพพานมีจริงหรือไม่เนี่ยเราจะรู้ได้ด้วยตนเองเพราะนั้นแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราคือสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่นหลวงครูบาอาจารย์ต่างๆที่เป็นสายของหลวงปู่มั่น ท่านบวชเข้ามาแล้วท่านก็เนี่ยตะพายบาทแบกกลด เข้าไปสู่ภูผาป่าไม้ไปอยู่ในภูเขาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นตามวัดต่างๆท่านไปเพื่ออะไรไปเพื่อเสาะแสวงหาความสงบเมื่อจิตใจของท่านไปนั่งภาวนาอยู่ในสถานที่สงบสงัดแล้ว ใจของท่านรวมสงบเร่งเหมือนกับพระพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติเหมือนกับทำคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงยอมรับในภาคปฏิบัติว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นของจริง เออเมื่อผู้ปฏิบัติจริงย่อมรู้จริงเห็นจริงตามแนวแถวของพุทธะ จากนั้น ท่านจึงได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวกับพวกเราท่านทั้งหลายท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะ องค์ไหนก็องค์นั้นเพราะเหตุไรเพราะท่านทำใจจิตใจของท่านให้สงบ เมื่อจิตใจของท่านสงบแล้ว ท่านท่านรู้ได้รู้จริงเห็นจริงตามแนวแถวของพุทธะ ในเมื่อท่านรู้จริงเห็นจริงนะท่านปฏิบัติอย่างไงทีนี้นะท่านก็บอกว่า เมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วเดินวิปัสสนาเนอะ นี่แหละให้เดินวิปัสสนากันพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายสังขารของเราเนี่ยถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เถอะมันถึงจุดจบของมันแต่จิตใจของเราเนี่ยทำไมออกจากร่างแล้วไปที่ไหน ออกจากร่างแล้วถ้าว่าใครทำกรรมดีกรรมดีก็จะให้ผลถ้าใครทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะให้ผล เพราะนั้นกรรมจำแนกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายแปลกแตกต่างกันพวกเรามาด้วยกันเนี่ยตั้งสี่ร้อยกว่าคนเกือบห้าร้อยคนดูสิหน้าตาเหมือนกัน มีอวัยวะแขนขาเหมือนกันแต่ อากัปกิริยานิสัยไม่เหมือนกันการพูดเออก็ ร่างกายก็ไม่เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกันทำไม พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ากรรมกรรมจำแนกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายแตกแตกต่างกัน คิดไม่เหมือนกันทำไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกัน ในเมื่อคิดทำพูดไม่เหมือนกันกรรมเหล่านั้นจำแนกให้สรรพสัตว์เกิดขึ้นมาแล้วก็แปลกแตกต่างกันใช้กรรมของใครของเราเพราะนั้นบางคนก็เออเสียองค์ค่าบ้างเป็นบ้าใบ้บ้าง หูหนวกตาบอดบ้างเออไปหลายๆอย่าง อันนั้นท่านว่ากรรมชั่วให้ผล ถ้าว่ากรรมดีให้ผลเกิดมาแล้วก็สมบูรณ์ร่างกายร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ ขึ้นมาแล้วก็การทำมาหาเลี้ยงชีพก็ ไม่ขัดตกบกพร่อง ง่ายต่อการทำมาหาเลี้ยงชีพ อันนั้นแปลว่ากรรมเก่าในในอดีตให้ผล เพราะนั้นพระองค์มองในเที่ยงคืนในเที่ยงคืนวันที่พระองค์ได้ตรัสรู้เนี่ยเรียกว่าจุตูปปาตญาณ การจุติการเกิดการตายของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นมาอย่างไร พระองค์ก็รู้ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นมาด้วยกรรมกรรมคือการกระทำ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าอักตังดุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิดุกตัง คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วลงไปแล้วกรรมชั่วให้ผล ตนเองนั้นแลจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละบ้านเมืองทุกวันนี้อย่างพวกเราท่านทั้งละทั้งหลายได้เห็น ออพอทำกรรมเข้าไปแล้วกรรมชั่วเข้าไปแล้วแกคิดว่ามันจะแล้วนะ แต่เขามาค้นขึ้นมาว่าคุณทำสิ่งที่มันชั่วนะ จุดนั้นจุดนี้เข้ามามันผิดกฎหมายบ้านเมืองนะ จากนั้นก็เมื่ออายุเท่าแก่ก็เข้าคุกเข้าตารางกันเดินเข้าคุกเข้าตารางกันคอตกเป็น หลายๆคนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นแต่ทางนี้ทางนั้น เราไม่ได้ซ้ำไม่ได้เติมแต่พวกเราท่านท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายไม่สำรวมไม่ระวังก็จะเดินอย่างนั้นอีกเหมือนกันเพราะเหตุใดเพราะเป็นหลักธรรมชาติที่ว่ากรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเรารู้ว่ากรรมชั่วที่มันผิดกฎหมายเราอย่าทำเสียเลยดีกว่าเมื่อเราทำลงไปแล้ว เออเมื่อมันผิดกฎหมายแล้วกรรมชั่วมันผิด เออเมื่อทำลงไปแล้วกฎหมายให้ผล เออเราจะได้เข้าคุกเข้าตารางเมื่อภายหลังฮะสิ่งเหล่านี้ขอฝากไว้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเมื่อกรรมชั่วเมื่อทำลงไปแล้วเมื่อตายลงไปแล้วพวกเราจะตกนรก เออกรรมชั่วจะให้ผลเออลงไปสู่นรกเออเผาไหม้อยู่ในนรกออกจากนรกมาแล้ว ก็จะมาเกิดเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์ดิรัจฉาน หรือมาใช้กรรมอีกอย่างพระโมคคัลลา อัครสาวกของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ข้างซ้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าหันประพักไปทางทิศเหนือเนี่ยทางทิศ ทิศเหนือเดี๋ยวนี้ คือองค์ที่อยู่ข้างซ้ายเนี่ยคือพระโมคคัลลา ถูกโจรฆ่า ที่เมืองที่กรุงราชคฤห์ พระสงฆ์ทั้งหลายคนทั้งหลายก็แตกตื่นกันว่าโอ้พระ สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไมถึงถูกโจรฆ่าหนอ ทำไมไม่ไม่สมควรตายเพราะการความชั่วของคนอื่นอย่างนี้เพราะท่านมีฤทธิ์มีเดชอีกต่างหากเหาะเหินเดินฟ้าได้อีกต่างหาก แต่ทำไมท่านจึงมาตายถูกโจรฆ่า คนทั้งหลายโจทย์ขานกัน มากราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าโมคคลาตายสมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำไว้ในอดีตฮะ คือในอดีตพระพระโมคคัลลาได้ทำกรรมเอาไว้ แต่นี้พระพระคนทั้งหลายก็ถามว่ากรรมอันไหนหนอพระเจ้าข่าที่พระโมคคัลลาถูกฆ่าในในชาตินี้ พระพุทธองค์บอกว่าในอดีตชาติโมคคัลลาเนี่ยเคยฆ่าพ่อกับฆ่าแม่เออฆ่าพ่อฆ่าแม่ เรียกว่าอนันตริยกรรมห้ามาตุฆาตฆ่ามารดา ปิตุฆาตฆ่าบิดาท่านฆ่าทั้งสองคนเลยนะ พ่อแม่ตาบอดท่านก็ฆ่า เพราะในการ ยุยงส่งเสริมจาก ภรรยาของท่าน ในชาตินั้นนะท่านก็เลยฆ่าพ่อแม่ของท่าน นั่นแหละท่านก็ตกนรกอเวจีเช่นยาวนานทีเดียวออกจากพ้นจากอเวจีขึ้นมาก็มาเกิดเกิดมาพบใดชาติใดก็โดนถูกฆ่ามาตลอด ทุกภพทุกชาติ ถึงจะมาเกิดเป็น มาเกิดชาตินี้เป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้เหาะเหินเดินฟ้าเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชพระพุทธองค์ก็บอกว่าฤทธิ์เดช สู้กรรมไม่ได้กรรมตัวนี้น่ะเหนือกว่าฤทธิ์เดช เอออิทธิฤทธิ์ทั้งหลายสู้กรรมไม่ได้ กรรมเหนือกว่าฤทธิ์เดช ทั้งหลายเพราะนั้น โมคคัลลาสมควร ตายสมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำไว้นั่นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายคณะศรัทธาญาติโยมทุกทุกหมู่เหล่า ให้ฟังเอาไว้ว่าการทำกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วเมื่อทำลงไปแล้ว กรรมชั่วให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเออได้รับความทุกข์ยากลำบากจิตใจเมื่อภายหลังเพราะนั้นพวกเราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พวกเรารักเคารพนับถือเลื่อมใส กระดูกของท่านได้กลายเป็นพระธาตุให้พวกเขาพวกเราท่านทั้งหลายได้เคารพสักการะ เป็นที่ยอมรับกัน ทั่วหน้าว่าคือกระดูกของพระอรหันต์เพราะนั้นพวกเราได้เกิดมาในยุคนี้ ยุคนี้สมัยนี้ได้กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์พวกเราน่าจะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะนั้นสิ่งไหนที่มันไม่ดี โซเฟอร์ของเราต้องการกรองไตร่ตรองนะ การกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลอย่าทำสิ่งที่มันไม่ดีให้ทำแต่สิ่งที่ดีเป็นศีลเป็นธรรมพวกเราจะประสบแต่ความสุขความเจริญการกล่าวสมโภชนิยกถา ในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลาด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วสากลโลกบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พวกเรารักเคารพนับถือเลื่อมใสขอให้มาคุ้มครองคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นเย็นใจแล้วก็มีขอให้มีความ มั่งมีสีสุขร่ำรวยโชคดีทุกๆท่านด้วยเทอญ